วัตถุดิบของเราเนาะพี่น้อง ก็มีอ่า มีข่า แล้วก็มีตะไคร้ ก็ขาดบ่ได้ก็ใบมะกรูด มะขามเปียก แล้วก็พริกแห้ง ไว้โรยหน้าก็คือผักหอมบัว แล้วก็ผักชีไทย นี่มะเขือเทศก็ใส่ต้ม ขาดบ่ได้คือหมูมาพี่น้อง ช็อตเด็ดแท้ๆของเราก็คือ นี่เลย ขาดบ่ได้พี่น้อง ไส้ ไส้หมู ไปไปเบิ่งตอนเราต้มเลยพี่น้องเนาะ ตั้งหม้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใส่เกลือเข้าไป หนึ่ง หนึ่งช้อนเนาะ ต่อไปตามด้วยส้ม มะขามเปียกใส่เข้าไป ใส่ข่าเข้าไป ใส่ตะไคร้เข้าไป ใบมะกรูดเข้าไป ใส่พริกเข้าไปพี่น้อง ตำ ใส่ไปเลยพี่น้อง เทไปเลย แล้วใส่หมูเข้าไปเลยพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย เดือดเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ โอ้ย สีสันน่ากินมากเลย อันนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่หอมชีเข้าไป ไปพี่น้องไป ไปกินกันเลย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุขุสุคน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มามื้อนี้มากินข้าวแลงกันมา ต้มยำขาหมูพี่น้อง ซื้อมาโรงแรมเฮ็ดเอง มามาพี่น้องมา ข้าวเหนียวอยู่ข้างล่างคือเก่าพี่น้อง มันฮ้อนหนึ่งใหม่ๆนะ กล้วยฮ้อน มามามาบ่เว้าหลายคือเก่าพี่น้อง กินกับบ่าวไส้คนไกลบ้านมาพี่น้องมา จวดจ้าดสดน้ำมันฮ้อน อ๋อ อันนี้ถ้วยแจ่วด้วยพี่น้อง ไว้จำ แจ่วน้ำปลา โอ้คักคักใส่ใส่น้ำพี่น้อง ใส่แก่มัน ซื้อใส่มาเซตหนึ่ง มื้อนี้สาวหล้าบ่มาพี่น้อง สาวหล้าปวดท้องมื้อนี้ ข้อยก็เลยมาสายเดี่ยวมื้อนี้ โอ้ครับ สมสมน้ำมะขามเปียก สมแบบสมนัวนะพี่น้อง คักคักมามา คือเก่าเลยพี่น้องข้าวแลงคือเก่า กินอยู่ห้องคือเก่าเลยพี่น้อง แต่มื้อนี้บ่ได้ขังผ้าข้างหลังมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ เปลี่ยนบ่อนใหม่ ใส่แกงมันยำมันครับเนี่ย ข้าวแลงผู้เดียว เดี๋ยวก็แซ่บคือเก่านะพี่น้องนะ โอ้น้ำมันนัวครับ มื้อนี้แปลกเด้มื้อนี้ อากาศเย็นๆจักหน่อยมื้อนี้ ลมวีดวีดอยู่ อากาศก็เปลี่ยนโควิดก็มา เอ้า สงสัยสิได้กลับบ้านนะพี่น้องเอ้ย หาขุดกะปูบักหอยอยู่บ้านเฮาเนาะ ขุดกะปู โอ้ ยามนี้มันเด้บ้านเฮา ขุดกะปูแล้วก็ได้มาแล้วป่นลวกผักกะเดา โอ้ คัก ปูมันเด้ยามนี้ ว่ามาอะไรกินฮอตบ้านนะพี่น้องเนาะ ใครที่อยู่ในประเทศไทยหรือว่า อยู่ ใกล้บ้านเนี่ยคือสิคิดฮอดบ้านคือข่อยอยู่บ่เนาะ โอ้แต่ใส่มันนี่มันเลย ยำแบบกรึบกรึบกรึบ บ่เหนียวอ่ะ โอ้ครับ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บมามามา ว่างเปล่ามาเนี่ย ผักบ่มีมาเนี่ย เพราะว่าซื้อหมูมาต้มนะพี่น้องเออบ่ได้ซื้อผักมา ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ง่ายๆสบายๆพี่น้อง กินซัมมี่ป่ะเนาะ มา ทำงานไกลบ้านสิแหละพี่น้องเอ้ย เลิศหรูหราอะไรก็บ่มีเงินกินก็ว่าแล้ว หาเงินเนาะ ไกลถิ่นไกลแดน ง่ายๆคือมีหยังก็กินไปนะพี่น้อง เราบอกกินเพื่ออยู่บ่ได้อยู่เพื่อกินเนาะ โอ้น้ำเบิดก่อน นัวคักเลยพี่น้อง <coughs> เนื้อยังบ่ได้ไก่เลย กินแต่ใส่มันพี่น้องแซ่บแซ่บใส่มันครับ เนื้อ ขาหมูอ่ะ ตอนนี้ไงนะ บ่เหนียว นุ่มดีอ่ะ จับแจ่วยังไง อืม โอ้ยำเอ็นมันคักว่ะ กึดกึดกึด แจ่วยักบาทอ่ะ อืม ว้า คักคักคัก อ่ะ อิ่มไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็คือเก่าแล้วพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องบ่าวไซคนไกลบ้านเนาะพี่น้องเนาะได้ก็ฝากติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะ คลิปนี้ก็บ่าวไซก็สิลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ สบายดีสวัสดีครับ